ยายจะป่นปูเด้อนี่เด้อ เอากระเทียมลงก่อน นี่ปูต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ปูนา เอาพริกผงลงก่อน ยายจะป่นปูกินข้าวเช้า เอาพริกผงลง <coughs> โอ้ กระเทียมมันแหลกก่อน ป่นปูนาต้มสุกเรียบร้อย ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่ง
แม่ดิ
เอ้ย ปูแม่ทั้งนั้นน่ะ มันบ่ทันมัน ปูเบิ่งเปียงมันยังขาวๆ อยู่ มันขาวอยู่ปู บีบตูลง มีแต่ปูแม่น่ะ บ่มัน บ่ทันฮอดเดือน 11 12 เดือน 11 12 โอ้ย มันปานหยังล่ะ อันนั้นเบิ่งเปียงบ่ทันได้มันเด้นี่แหม เอาแต่ตูมัน กล้ามมันเอาออก ขามันก็เอาออก เอาแต่ส่วนตัวมัน เบิ่ง ปูแม่ก็บ่มัน บ่ทันมัน ฮอดเวลามันมันเนาะ เดือน 11 12 ลมหนาวๆ พู้นแหล้ว เออ บ่มีมัน เออ ตัวนี้มันแน่อยู่นี่ หากว่ามันหลาย บ่มันหลาย มันน้อยๆ ตัวนี้ก็มันแน่ เริ่มมันแล้ว เอาดองไว้ถ้าจ้ำ จ้ำข้าวเหนียว จ้ำปุ๊บว่ะ ตัวนี้ปูผู้เด้นี่ ปูผู้ก็เริ่มมัน เอาตะเกียวมันออกก่อน นั่นเรียบร้อย ยายจะตำมัน ตำมันแหลก ตำมันแหลกๆ แหลกไป เอาแหลกแล้ว ยายจะใส่หอม เด็ดเลยหอม ขา ขา เอา ใส่หอมเรียบร้อย นี่ใส่น้ำปลาแดกที่ต้มไว้กับปูล่ะ สุกเรียบร้อย น้ำปลาแดกสุกแล้วเด้อนี่เด้อ แค่ใส่ผงชูรส ผงชูรส เดี๋ยวยายชิมก่อน ต้องคนแล้วดอก คนขุ่นๆ ยายชิมก่อน ขอน้ำปลานิดๆ แล้วแล้วแล้ว วันนี้เรียบร้อย มาเด้อ มากินข้าวนำยายเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อ กินข้าวเช้าด้วยกัน เรียบร้อยแล้ว